ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ທາງປາກຊ່ອງກໍຊິມາສົ່ງທາດ ຫຼືວ່າທາດເຈດີຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ກໍ່ທາດໃຫ້ຕາຈ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປາຕົວຫີນໜັກເດີເວີຍ ບໍ່ຄືຊາຍ.
ເປັນຫຍັງ? ເຈັບຫຍັງ? ຄົບມືຕົວເອງແມ່ເອີຍ. ຄົບມືຕົວເອງ ໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ເບິ່ງໃຫ້ລູກ.
ໂອນມາແລ້ວ 500.
ໂອ
ນມາໃຫ້ 500 ບາດ.
ເອົາແລ້ວ
ປ້າໂອນມາ 500 ຢ່າໂອນ ເງິນປ້າຝາກມາເຮັດບຸນພໍ່ໃຫຍ່ ໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ໂທງເດ້.
ລົງໄປກໍ່ຕີນທາດຕີນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄວ້ໃສ່ກະດູກເນາະ ເພາະວ່າມື້ອັນ ເພາະວ່າມື້ຕັ້ງແຈງຊິໄດ້ເກັບກະດູກເຂົ້າທາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໄປທາງນັ້ນ ນີ້ ເອົາໄປທາງນັ້ນຊະ.
ພໍແລ້ວ ລົດມັນຮັບໄດ້ແຕ່ຊ່ຳນຳເບິ່ງຕີນມັນ.
ພໍ
ບໍ່ເອົາໄປແລ້ວຕົວນີ້
ເອົາໄປຊຸມນີ້ກໍພໍ.
ດີແນ່ທີ່ວ່າຫີນຊາຍເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຫີນຊາຍບໍ່ເຫຼືອຊິໄດ້ສັ່ງຫີນສັ່ງຊາຍອີກ. ໂອ້ຍ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກໍຫຼາຍທາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຍັງວ່າຫີນຊາຍເຮົາຍັງເຫຼືອ ແຖມບລັອກກໍເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເລີຍ.
ຊຸມນີ້ມາຮອບສອງກໍໄດ້.
ມັນ ອັນນັ້ນຕີນມັນຫຳ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າວ່າງ ມັນໝົດ.
ນ້ຳເດ້ ໄປນຳບໍ່ນ້ຳນີ້.
ໄປແຕ່ວ່າກິນ
ໄປແລ້ວກໍຊື້ ໄປແລ້ວກໍຊື້ເອົານ້ຳແຂງແດ່.
ຜູ້ເນາະ
ພຸ້ນ ເອົາແປ້ງມາທາກໍໄດ້.
เอาเงินน่ะไปซื้อน้ำแข็งนำแน่
มีกระตุกของบ่
จกเสียม
จอกยางมีอยู่เด้
ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องบาดนี้
เอาใส่ โตก็ใส่ในงานนี่แหละ แต่จำมาเฮ็ดนำพ่อโตเบิดนั่นแหละ
ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบ้านเจ๊สายแดกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ไปอยู่นาเนาะ เข้าแจ้นี่เลยล่ะ เข้าแจ้นี่ เอาวางได้ป่ะเฮา ไปตั้งอยู่นี่บ่ เฮาก็สิมาเฮ็ดบ่อนเฮ็ดที่พ่อพี่น้อง สำเนียงน้อยพ่อพี่น้อง เพิ่นพากันทำความสะอาด
โอ้ย ช่างยังบ่มาเลยช่างเนาะ
ยัง
นางธรณีบ่นี่ ลงไว้ ขึ้นเป้ามันดินใหม่ก็ได้ ดินบ่พอ สองสอบไปกันอยู่ใต้ สามสอบแล้วนะ เอ๊ะ สอง แล้วมันใช่ มันคือสองสอบอะไร กินมันที่ เอาเงินไปก็ได้ เอารถ โอ้ย หนักเว้ย
หากะเสียงตาแอเสียงโอย
โอ้ย แตกปะล่ะ แตกแล้ว
นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง บ่อนเฮาสิตั้งเนาะ สิตั้งวางนะ มันบ่ได้ใหญ่เด้ตาแอ บ่ได้ใหญ่ โตเขาเจ้าสิเอามาให้
มันบ่ใหญ่บ่
มาทางด้านนี้ก็ต่อไปพี่น้อง มาเบิ่งสามเณรน้อยบวชใหม่พี่น้อง เพิ่นบวชนำตาจ่อยพี่น้องเอ้ย มีน้องอาม แล้วก็มีจัวอาม แล้วก็สามเณรอ้าย สามเณรน้อย สามองค์พ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าบวชมื้อนั้นเพิ่นนั่นแจกแล้วจักสิสึกเพิ่นว่า <coughs> ตอนนี้ก็พากันมาเก็บทำความสะอาด
เอาไป
สามเณรอ้าย เป็นได้สิอยู่ได้จักมื้อ
อีก 3 มื้อก็ยังสิบ่อยากไหวอะ
<laughs> อีก 3 มื้อยังบ่ไหว สามเณรน้อยเด้ ไหวบ่ บ่ฮู้ว่าซั่น ก็ไหวอยู่ดอก
<coughs>
ยันขนาดพ่อแม่พี่น้อง สามเณร ไปพี่น้อง บ่าวขวัญก็สิไปเบิ่งบ่อน น้องแป้ง น้องจักจั่น แล้วก็น้องทราย น้องมวยให้พี่น้อง ยังสิได้ไปเอาอีกบ่นี่
เอาหิน เอาหิน เบิดตัวนี้บ่
แม่นแม่นพ่อบ่ซั่นเนี่ย
โอ้โห
อยู่เฮือนก็ยังมีอยู่แถวหนึ่ง หรือสิเอามาเลยบ่
บ่ ก่อน
เพิ่นกำลังเอามาส่งเด้อพระเจดีย์ธาตุ
ไปใส่น้ำมันครับ
ยับไปอีก อันนี้ตั้งไว้ให้มันเที่ยงๆ นี่ เบิ่ง เบิ่งลูก เบิ่ง ไปตั้งไว้บนเที่ยงๆ นี่
เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ
นะ กลัวดอกจูนนะ
จั่งใดก็พบกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี